สวัสดีครับ ผมจะให้ชมกระชาย กระชายนี่มีอยู่สี่ชนิด แต่ผมเอาลงมาจากภูเขามาปลูกไว้นี่สามชนิด เหลือชนิดใหญ่ไม่ได้เอาลงมาครับ เนี่ยผมจะให้ดูต้นนี้ก่อนเถอะ เห็นไหม ต้นนี้ใบใหญ่ เห็นเพื่อน ใบใหญ่ ดูครับนี่ ดอกเขาสวยงาม นี่กระชายใบใหญ่ ต้นเขียวใบเขียวทั้งหมดครับ นี่ แล้วมาให้ดูต้นนี้ครับนี่ อันนี้ใบเขาออกแดงๆ เนี่ย ต้นแดง ก้านแดงงายาวครับ ใบเรียวๆ ใบน้อย เห็นนะ ใบเขาจะน้อยกว่าใบตัวนี้ ใบตัวนี้มันจะใหญ่ครับ ดูใบน้อย ดูลำต้นสีออกแดงหอม อ่อนๆ เอาไปจิ้มน้ำพริกได้ครับเพื่อนๆ นี่ เอาต้นมันก็ได้ครับ ปอกเอาอ่อนๆ แล้วไปกินกับน้ำพริกอร่อย นี่หัวก็หอมเหมือนกันครับ นี่สองชนิดแล้วผมให้ดู แล้วให้ดูชนิดที่สาม ชนิดที่สามนี่ใบใหญ่เหมือนกันครับ ใบใหญ่ ใบใหญ่ลำต้นแดงครับ นี่แค่นั้นแหละ ใบก้านเขียวลำต้นแดง แต่นี้แดงหมดครับ ตัวนี้แดง ใต้ใบก็แดง ออกแดงๆ ครับ เนี่ยเห็นไหม ก้านเขาจะยาว ใบเขาจะเรียว ยาวเล็ก ตัวนี้ใบมนใหญ่ ลำต้นแดง เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ จะแตกต่างกัน อันนี้นี่ต้นนี้ผมเอาลงมาปลูกเยอะ เพราะผมเอาไว้กินต้นมันครับ หัวก็กินได้ แต่กินต้นอร่อยครับตัวนี้ นี่เห็นไหม จะแตกต่างกัน อันนี้อีกชนิดหนึ่ง นี่ให้เพื่อนๆ ชม อันนี้อีกชนิดหนึ่งครับ นี่เห็นไหม ใบเขาจะใหญ่ อันนี้ลำเขียว นะ ดอกเขาก็สวยงามครับ ดูดอกเขา <laughs> ดอกเขาสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ดูนี่ ลำต้นเขาจะเป็นอย่างนี้ อยู่กับดินอย่างนี้ เขาไม่มีลำต้นขึ้นมาแบบนี้นะ เนี่ยเขาไม่ค่อยมีขึ้นมาแบบนี้ เขาจะอยู่ติดดินเลย ตัวนี้เขาจะอยู่ติดดินครับ ดูลูกเต็มไปหมดเลย ลูกเขาครับ ลูกเต็มไปหมดเลย มีแต่ลูกเขาครับ ตัวนี้เหมือนกัน เขาจะสูง สูง แต่ว่าใบเขาใหญ่ ใบมนครับผม เนี่ยให้ชมไปครับ ดูบรรยากาศตรงนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ผมเอามาปลูกเนี่ยเยอะครับ ปลูกไว้กินดูครับเพื่อนๆ กระชายทั้งนั้น อย่าเข้าใจผิดว่ามีกระชายอย่างเดียว กระชายขาว กระชายเหลืองต่างหากครับ ที่เขาเอามาปลูกกิน แต่บ้านผมไม่ต้องปลูกกินครับ เอามานั่นเลยครับ เอามาจากภูเขาลงมาเยอะครับ เลยดูว่านสมุนไพร โอ้ ว่านผม ว่าน โอ้ ชอบมาก ว่านชนิดนี้เป็นว่านเสือสมิงครับผม นี่ว่านเสือสมิงครับ ดู สวยงามมากเลย ว่านเสือสมิง